สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานแบบด่วนอีกแล้วครับ แต่หากด่วนหลายก็บ่ได้ครับ พื้นที่จำกัด รถกะกว่าที่มาฮอดกันกะเกือบบ่ายโมง ขึ้นล้อ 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 ตรงๆ ตรงๆ ครับ ฟ้าวบ่แม่นหยังเด้ ฟ้าวหว่านปลาครับ แผนสองเขาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านบอกลงได้เลยว่าซั่น หว่านได้เลย มีมองมีดางลงได้เลยครับ ตอนนี้อยากมีแต่เรือแล้วเนี่ย เปิดบ่อนแต่ละตัว มีแต่บักใหญ่ๆ ครับ บ่ได้ห้ามอิหยัง ห้ามแต่เขตอภัยทานครับ กั้นเชือกไว้นะ ที่เหลือกะตามอัธยาศัยนะท่าน เต็มที่เลยครับ เอาอีส้มให้ เอาคุมถืออีส้มให้ก่อนนะเด้อ
ไปละ ผู้ใดว่าผมไปลุ้นหมู่นะ ไปก้อนหมู่
โอ้ ตะหมากกี่หลายแล้วปะ
มา
มาแค่อย่างน้อยเนาะ
เป็นกินกันรถ
อ่ะ ตะหมากอ่ะ
ไปละ
โอ้ ไปกินส้มอยู่
เอา
ตาย
หลวงพี่เราเอาอีส้มอ่ะ
เอาอีส้มมาให้
อ้าว มามีหกของ
เออ เห็นลื่นบ้านลื่นเมืองนะวะ สารคามเนี่ย บ่ใส่ปลาร้าเว้ย
ทางไหนใส่ตะเบิดอ่ะ
เบิดแล้ว ปลาร้าต้ม
โอ้
ตอนเบิด ปลาร้าตอนเบิดแล้ว
ตลาดเราไปไหนเนี่ย
ทางไหนเขาไปไหนตะเบิดอ่ะ
กินข้าวแท้ปะกับตันยันเดียว
แต่ยังมีน้ำเลย
โอ้ ตันยันถือกระติกน้ำกับ
ไปรถกูล่ะ
นั่นไปแล้ว
ไปรถแล้ว เขาขึ้นเรือเสร็จ
แม่นครับ
โอ้ เหยียบ
ไปบ้านดีกว่า
ให้กินน้ำแม่
หวานตัว อีส้มเดียว ส้มสมหวังเดียว เอา
ว่าจะพดเอาไทย
บ่แม่น คันอ้ายบ่หวานผู้ใดที่เลี้ยงพวกมึงเนาะ มึงก็ได้
ผมเลี้ยงให้ก็ได้
เฮ้ย เอาไปลองมึงกันไป ไปนำกันไป เอามันมีสายกระไดอันน้อยอีกมันเลย
มันไม่เห็นน่ะ แล้วไปตากผ้าทางไหนวะ มันมีกับว่าใส่ก็ได้ตัวสัตว์
เอออันนั้นยังถือไปที่หลังเตี่ยแล้วเจ้าเด้อ อามา
ครับครับอย่างผมจะไปที่หลังให้ครับ
ครับ
ม่วงครับ
อาจีป่าฮะมันนั่น บรูมันยีป่าอย่างนะฮะมันเขา
มีแผนสองป่ะพี่มีแผนสองป่ะ
ไปเบิ้งกันเลยว่า
เออเดี๋ยวเขาหยิบไป
ไป เพราะว่าเดี๋ยวบอกไอ้มันค่ะ บอส มาถือไปหรือ อีไปแบกเอาอันไหน โอ้อะ ไปได้ทีนี้ แบกได้แห่แล้วก็ลุยแล้วครับ จะจ่อเนี่ย พันนิลาบนั่นฮะ บ่แม่นไอ้ชีดอกแล้วพันนิลาบ่จกตังไอ้ลืมลูกน้องเบิกตังลืมลง โอ้มันขายอยู่พุ่นลืมอยู่ มองสมดีๆครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เอาแท้ด้วย บ่ต้องเฝ้าดอกเด้อประดับไปเรื่อยๆเด้อ <laughs> นี่ดีน้องใกล้ๆเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ครับ ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันอนุญาตแล้ว <laughs> เอาไปแล้ว ครับ ครับเด็กน้อยครับ ลงเต้นกันแล้วครับ แม่อื่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการกันแล้ว โอ้ยเอาหิวข้าวแทบตายตาเลี้ยงอู้ก๋วยเตี๋ยวยุงใต้เท่าเนี่ย ตอนนี้เซียนไดนาโมก็ที่ว่าที่ไปเบิ่งหนูครับ ต้องแยกทางกันครับ คนหนึ่งหว่านปลา คนหนึ่งหาหนูไป เผื่อมันมีหม่องครับ เผื่อมีหมายเด็ด แต่ตอนนี้ชัวร์ๆ ก็คือหมายปลาครับ มาละ โอ้ นิ่งหน่องลงกันแล้วครับ จานนกขุมลงละ ไม่ได้เอากระชังมาวะ ได้ไปกดน้อยแล้วเดี๋ยว เอ้า พ่อแหลมเราไปได้วะ เราคือบ่มาหาปลดปลาวะ รอดนี่ย่านทำไมเด้อ ทางหลังนี่นะ ปลาบ่กล้าบ่อนนัก เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ย่างไปหาจานนกขุมกัน อยู่ทางพุ้นครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน